สรุปข่าวปีศาจแดง คือเก่าเด้อพี่น้องคือเก่าครับไผที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่รบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กนำเด้อครับผม แมนยูสนอีหลีส่งแมวมองส่องคูโบะหลายเทื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจหลังส่งแมวมองจับตาดูฟอร์มของทาเคฟุสะคูโบะปีกเจแปนิสของริอัลโซซิดัดเดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาตัวแทนของอันโตนีปีกทีมชาติบราซิลที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกและมีผลงานย่ำแย่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ โดยเป้าหมายที่กำลังจับตามองก็คือคูโบะรายงานข่าวยังระบุอีกว่าอีริกเชนฮาของเฮาได้ส่งแมวมองไปติดตามดูฟอร์มของคูโบะมาแล้วอย่างน้อยเจ็ดครั้งในฤดูกาลนี้เป็นการยืนยันความสนใจในโตปีกทีมชาติญี่ปุ่นที่เล่นให้โซซิดัดตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว หกสิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการยิงไปแล้ว สิบห้า ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์คูโบะวัย ยี่สิบสอง ปีใช้เวลา สี่ ปีอยู่กับลามาเซียศูนย์ฝึกเยาวชนของบาร์เซโลนาก่อนย้ายไปริอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่บ่เคยได้ลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการเพราะถูกส่งไปเล่นให้กับไมโยกา บีอาร์เรียลและเกตาเฟ่ในสัญญายืมโตมาโดยตลอดแต่ก่อนหน้านี้นาโปลียื่นข้อเสนอ สามสิบ ล้านยูโรขอซื้อคูโบะเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ถูกโซซิดาดตอบปฏิเสธและยังอยู่ในสถานะที่อุ่นใจได้จากสัญญาที่มีจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด คูโบะพี่น้องบ้าเอามาถึงเทียนอันโทนี่ไปขวาเนาะเกมลุกฝั่งขวาเลี่ยงเขามาตัดยิ่งซ้ายคืออันโตนี่เฮาล่ะครับพี่น้องคือเห็นว่าจังไดครับกับฟอร์มคูโบะอ่าถ้าในความคิดเห็นบ่าวแท็กนะบ่าวแท็กว่ายังบ่สุดน่ะหรือพี่น้องคิดเห็นแนวใดเนาะคอมเมนต์มาคุยกันแน่บ่าวแท็กอยากได้โตสิแจ่มกว่านี้นะพร้อมใส่เลยก็บ่ฮู้ว่าถ้าคูโบะมาทีมเฮานี่ต้องปรับโตอีกแบบใดต้องใส่ระยะเวลาอีกโดนซ้ำใดจังซี่นะครับเนาะอยากได้โตที่ว่าใส่งานได้เลยบ่าวแท็กเสนอเด้อราฟินยาของบาร์เซโลนาเด้อพี่น้องเด้อจัดมาให้แน่ <laughs> บ่เอาไว้แรคคลิปพร้อมฉีกสัญญาปล่อยซานโชพ้นแมนยูแบบไร้ค่าโต เฮ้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 ซื้อหุ้นเรียบร้อยเมื่อใดพี่จัดให้แน่นอนเซอร์จิมแรคคลิปเป็นข่าวว่าเตรียมโละเจดอนซานโชปีกชาวอังกฤษออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮาแบบฉีกสัญญาไปโตเป็นอิสระหลังจากที่นักเตะบ่มีอนาคตในทีมของอีลิกเทนฮากแล้วทุกมือนี่อยู่แค่พอมีสัญญาผูกพันกันเท่านั้นความสัมพันธ์ของซานโชกับเทนฮากแตกหักพังสะบั้นในช่วงต้นซีซั่นนี้เมื่อกุนซือชาวดักให้สัมภาษณ์ตำหนิลูกทีมออกสื่อและอดีตดาวเตะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ตอบโต้เจ้านายผ่านโซเชียลโดยตรงแม้จะมีการลบข้อความดังกล่าวไปภายหลังแต่ซานโช ก็ถูกตัดออกจากทีม และเทนฮากแสดงความชัดเจนว่านักเตะบ่เป็นที่ต้อนรับสำหรับทีมชุดใหญ่ของเขาอีกต่อไปแล้ว ส่งผลให้ปีกวัย ยี่สิบสาม ปี มีสถิติเล่นแค่ สาม นัดเท่านั้นในซีซั่นนี้ แต่ล่าสุดสกายสปอร์ตระบุว่าแมนยูของเฮาเตรียมดำเนินการกับซานโชแบบบ่ปรานีหากเสร็จสิ้นขั้นตอนการเข้าซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแรดคลิฟเรียบร้อยแล้ว ที่สิเฮ็ดให้มีอำนาจในการจัดการด้านฟุตบอลไปอยู่กับแรดคลิฟแทนครอบครัวเกเซอร์ ขั้นแรกสุดแมนยูจะพยายามเสาะหาสโมสรใหม่ที่จะรับซื้อซานโชไปใช้งานต่อด้วยรูปแบบขายออกไปเท่านั้น แต่หากในที่สุดแล้วบ่สามารถหาทีมใดรับช่วงต่อดูแลนักเตะได้ก็พร้อมที่จะฉีกสัญญาปล่อยซานโชออกไปแบบไร้ค่าโตแม้จะลงทุนซื้อเขามาด้วยค่าโตสูงถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ก็ตาม ทั้งนี้หลังย้ายมาตอนซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด อดีตเด็กปั้นแมนซิตี้มีสถิติลงเล่นให้ทีมปีศาจแดงไปแล้ว แปดสิบสอง นัดซัดไปแล้ว สิบสอง ประตูด้วยกัน ซานโชพี่น้องบ่าวแท็กว่าบ่ยั่งครับผมบ่ยั่งอีหลีน่าสิได้ไปแล้วล่ะกะแต่ก็บ่แน่ครับผม เดี๋ยวถ้าท่านเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามานี่ อาจจะมีการเปลี่ยนคำเว้าก็ได้เนาะหรือจังใดก็ถ้าฟังข่าวละกัน แต่ลึกๆนะบ่าวแท็กยังเสียดายซานโชอยู่นะยังพิสูจน์เจ้าของบ่ค่อยได้เลยในพรีเมียร์ลีกของเฮาถ้าสมมุติว่าเนาะจับนั่งคุยกันจักชั่วโมงสองชั่วโมงปรับความเข้าใจกันกับเทนฮากบ่าวแท็กคิดว่าอาจจะจบลงด้วยดีละกัน หรือถ้าคุยกันบ่ได้อีหลีก็จำเป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขายออกไปหรือว่าปล่อยอิสระแต่ว่าก็เสียดายเนาะเสียดายค่าโตต้องซื้อมาโคตรแพงเลยครับพี่น้อง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์พู้นเนาะอ่ะจังไดก็รอติดตามต่อไปละกันนะครับผม สื่อดังตีข่าว สตาร์แมนยูสนย้ายซบทีมซาอุตลาดหน้าหนาว มากะสื่อกีฬาสื่อดังของประเทศสเปนออกมาประโคมข่าวว่าคาเซมิโร่กองกลางโตรับทีมชาติบราซิลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการย้ายไปเล่นในศึกโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้ารายงานอ้างว่าห้องเครื่องวัย สามสิบเอ็ด ปีจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นชื่อดังกลุ่มแรกๆที่จะต้องเก็บเข้าของออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดหากว่ามีผู้ถือหุ้นรายใหม่ของแมนยูอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟวางแผนยกเครื่องทีมชุดใหญ่คาเซมิโร่ย้ายจากเรอัลมาดริดมาเล่นให้กับแมนยูของเฮาเมื่อซีซั่นที่แล้วด้วยค่าโต หกสิบ ล้านปอนด์โดยเซ็นสัญญายาวถึง สี่ ปีพร้อมรับค่าเหนื่อยมหาศาลถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และเป็นตัวหลักของทีมมาโดยตลอดแต่อย่างไรก็ตามในช่วงหลังดาวเตะแซมบามีปัญหาบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งและในฤดูกาลนี้เพิ่งได้ลงเล่นไปเพียง สิบสอง เกมซึ่งเฮ็ดให้อนาคตของคาเซมิโร่กับแมนยูของเฮาเริ่มบ่แน่นอนโดยมีหลายสโมสรในซาอุพร้อมอ้าแขนรับไปใช้งานต่อและเจ้าโตก็สนใจจะโยกไปเล่นในตะวันออกกลางด้วยสำหรับคาเซมิโร่ ยังมีสัญญากับแมนยูถึงปี สองพันยี่สิบหก และมีค่าตัวราวๆ สามสิบ ล้านปอนด์ เก็บไว้จักฤดูกาลซะเนาะพี่น้องคิดเห็นว่าแนวใดบ่าวแท็กอยากให้คาเซมิโร่เล่นเป็นโตแบบให้คอบบี้ไมนูเฮาเนาะครับเนาะก็คือว่าเล่นประคองน้องไปก่อนละกันจักฤดูกาลซะบ่ทันได้ไปหรอกเนาะในความคิดเห็นบ่าวแท็กนะน่าสิไปอีหลีก็อาจจะเป็นซัมเมอร์หนาวนี่บ่น่าได้ไปนะครับผม ผีบาซ่าสนใจโอนาน่ากลางทอฟฟี่ฟุตแมกาโตรายงานว่าอามาดูโอนาน่ากองกลางเอเวอร์ตันต่างเป็นทีมไม้ปองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาร์เซโลนาอดีตกองกลางลิวย้ายไปเล่นให้กับเอเวอร์ตันเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะสร้างผลงานเป็นกำลังสำคัญของทอฟฟี่สีน้ำเงินทันทีโดยฤดูกาลนี้ลงสนามไปแล้ว สิบเจ็ด เกมจากทุกรายการทำไปได้ สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ผลงานที่เกิดขึ้นเฮ็ดให้ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีกลายเป็นจุดสนใจอย่างมากโดยสื่อฝรั่งเศสระบุว่าปีศาจแดงกับบาร์เซโลนาพยายามหาช่องทางติดต่อเพื่อดึงร่วมงานสื่อแดนน้ำหอมรายงานต่อไปว่าแม้ทางเอเวอร์ตันบ่เต็มใจขายโอนาน่าแต่ด้วยสถานการณ์ทางการเงินอาจจำใจปล่อยโตมิดฟิลด์เบลเยียมหากได้ราคาประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านยูโรแม้ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลถูกย่องหาโอนาน่าเช่นกันแต่สื่อฝรั่งเศสเผยณตอนนี้ปืนใหญ่หันไปให้ความสำคัญผู้เล่นรายอื่นแทนโอกาสยังเอ็นเอียงมากไปทางปีศาจแดงมากกว่าเพราะด้วยสถานการณ์ทางการเงินของบาร์ซ่าที่ยังบ่มีความมั่นคงกะนั้นการย้ายทีมน่าจะเกิดขึ้นในช่วงจบฤดูกาลเพราะตอนนี้ยูไนเต็ดบ่พร้อมจ่ายเงินจำนวนมากเช่นกันยกเว้นทีมดังแมนเชสเตอร์จะหาทางปล่อยตัวส่วนเกินออกไป สองถึงสาม รายในเดือนมกราคมนี้ ตัวนี้พี่น้องน่าสนใจเนาะในความคิดเห็นบ่าวแท็กนะถ้าอยากเปลี่ยนสายเลือดใหม่ก็ซื้อตัวนี้ละเล่นดีครับตัวใหญ่เล่นได้หลายตำแหน่งเนาะในความคิดเห็นบ่าวแท็กจับไปเล่นตัวใดก็น่าสิได้ในตำแหน่งช่วงกลางนะครับผมเล่นกับเอเวอร์ตันเขาขึ้นสูงนะก็โอเคเลยล่ะก็เล่นคู่กับบรูโน่ก็ได้หรือพี่น้องมักบอจังไดก็คอมเมนต์มาคุยกันแน่เด้อถ้าสมมุติว่าเนาะจินตนาการได้ละกันคอบบี้ไมโน่โอนาน่าอ่าสายเลือดใหม่เนาะพี่น้องเนาะอายุแค่ยี่สิบต้นๆเองสร้างได้อีกยาวแต่ก็ว่าคือว่าล่ะครับผมเอเวอร์ตันเขาบ่น่าปล่อยดอกแต่ก็บ่แน่หน้าฮ้อนที่จะฮอดนี่ถ้าสมมุติว่าเขาปล่อยก็แจมเลยเนาะ อ่ะสำหรับข่าวก็มีประมาณนี้เนาะครับบ่าวแท็กก็คัดสรรข่าวเน้นๆมาฝากให้พี่น้องรับชมรับฟังกันประมาณนี้ละก็คือเก่าครับผมใครที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแนวรบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กนำเด้อครับผมสำหรับวันนี้บ่าวแท็กไปละครับสวัสดีครับ กุ๊กกุ๊ก